จะเอาจะเอาดิเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยจะเอาจะเอา เออเอาขึ้นไปให้ตาคุณอ่ะ ปีนขึ้นไปให้ จะเอาจ้า ไอ้มาเอาจ้าเอาคุบเอาลายให้คุณอ่ะ โอ้ยโอ้ย เอาไปเออโอ้ย
ได้
เกือกเอาเกือกเอา ปูขึ้นมา โอ้ โอ้ สวัสดีครับ มากับน้องโอโซนวันนี้ ไปงมปลากัน ไปใช้สิไปใช้
ไป ไปจับปลา
ไปงมปลาบ่ ไปสูบปลาบ่
ใช่
ไปสูบปลากันครับเดี๋ยวพาไปสูบปลากัน อ่ะไปสองไอ้น้องไปหางมปลา ไป ลงภูเขา โอ้ลงภูเขา ถึงหรือยัง ใกล้หนองปลาเขาน่ะ นี่บอก โอ้ตัวตาหมดแล้วบอกปลาน่ะ
ภูเขาใหญ่
เดินไป ลงไป
โอ้ย
ลงไปเออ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 
ต้องค่อยๆอย่างนี้แหละ
ก็วิ่งลงไปเลย เออ
พี่วาน
ทำอะไรอะโฟนอ่ะ
อยากกินน้ำ
กินน้ำโอ้เนาะ
กินน้ำ
เอา หมาลงไปแล้ว หมาลงไปแล้ว หมามันร้อน อ่ะรอตา
มาแล้ว
รอตาสูบน้ำขึ้นแล้วเราค่อยลงไปเก็บเนาะใช่ไหมอโป ใช่หรือเปล่า ใช่ครับ
ไม่ใช่
โอ้อโป น้ำไหลแล้วสูบน้ำได้แล้ว รออีกไม่นาน
อ๊ะ
โอ้
ไม่เอา
ไหนโอโซนประคอนนะ ใครแล้วบ่
ก็ไปแอบลงนี้แหละ
ใส่ ไปเที่ยวคุณมันไปแล้วบ่ล่ะ มันแอบอยู่นี่บ่
ใช่
มันเพิ่งไปบ่
ใช่
ถ้าละเออโจ๊ก เอองัดขึ้นเออ งัด เออ จกออกเอออย่างนั้นละ นี่นี่โซนโซน เอานี่มาเอานี่ประคอประคอดิ จะเอาจะเอาดิเฮ้อ เฮ้อเฮ้อจะเอาจะเอา เออเอาขึ้นไปให้ตาคุณอ่ะ ปีนขึ้นไปทางนู้นล่ะ ปีนขึ้นไปเออ ไปมาดิ เอาไปใส่คุ เฮ้อหนูหนู
หนู
ใส่คุ เออโว้ ตัวแรกแหกหมานโอ้พลาดน้อย โซนโซนนี่ โซนโซนนะ โซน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  โง่ไปแล้วไปไหนไม่รู้นี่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 ตัวนี้นี่ จับเอาด้วยนะ เห็นวะเห็นวะเห็นวะ เห็นวะนะ เห็นมันวะ ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว ไหนวะ จับเอาไปใส่คู่ไว้
ใส่โค้เอาใส่ถังเร็ว
พ่อนี่
ได้สามตัว
จับเอาจ้า ไอ้มา อาจารย์คู่เอาลายเฮลจับเอาจ้า ไอ้มาอาจารย์คู่เอาลายเฮลนะโถโซนนี่นะ โถโซนนี่โถโซนนี่
นอนข้างหลัง
โซนอยู่กับพ่อสองตัวนี่ สองตัวพี่นะ เดี๋ยวดิ อีกสองตัวนี่อยู่เท้าพ่อนี่ โอ้ยเออ เอาไปเออเอาเอา ไปไปคุบเอาคุบเอาคุบเอาหน่อย
เอาเอาเนี่ยเอา
ไปคว้างไปให้ตาหน่อย
นี่เอา
ขึ้นไปเอา จับเอาอุ้ย
เอามาใส่ก่อนเอาตัวหนึ่งมาใส่ก่อน เอาตัวหนึ่งมาใส่ก่อนเร็ว
เร็ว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  จับเอาจับเอาโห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  กูเอาฮึบ ฮึบว้า
เจ้าเจ้าเนี่ยเขาเฮ็ดเอา เอาหลาน
เออขอจะขึ้นอยู่ขอจะเปียวมังหัง นะชนชนมาอุ้มปลาควายไงน้ำแม่พี่เร็ว
โอ้โหไปเอาปลาข้อใหญ่ไปเร็วเร็วเร็ว ปลาข้อใหญ่น้ำใหญ่ไป
อ้าวตู้นี่นะ
เร็วเร็วไปเอาข้อใหญ่ปลาข้อใหญ่น้ำใหญ่
มานี่มาอุ้มมา
เอาไปข้างๆนะขึ้นไปข้างๆขึ้น ขึ้นไปขึ้นไป
ตัวใหญ่ยังอยู่ ชน
ไปไปตัวใหญ่นะเอาลองดู
ชนเอาแม่เปียวแง่งมาให้ก็หนานี่
เออ อ่าเอาจับเอา
เอามันขั้นอยู่นี่ใครบอกมันมัด
จับ
มันจะไปเอา
อุ้มเอา
แง่งมาให้
โอ้ว้าวไปแล้วไปแล้ว
โอ้ย ย้ายก็ขึ้นกับบ่ได้
เออเออโอ้ขี้ตม
ลอยมาได้ป่าที่นั่นมันไปเค็มอยู่นั่น
โอ้ โอ้พูดอ่ะ โอ้
โอ้เอาเอา ถีบผมว่าเนี่ยมา
กูเอากูเอา อ้า
ได้ไหม
เกือกเอาเกือกเอา อุ้มขึ้นมา
เอาใส่ถังให้พ่อหน่อยมาเร็ว
โอ้พูดอ่ะขอใหญ่ เอาไปใส่
ที่บดินบีบท้องมันบอกละ เลย
เฮ้ยเออ
พูดแล้ว เอากูตั้งไว้ดีๆวันนี้เอาถังตั้งไว้ดีๆ
จับเอาจับเอา
นี่จับตัวนี้
เออค่อยๆไล่ไป ไปเอาเอาเอาไหมบนลง เออ
พูดแล้วเอาเอา
ค่อยๆไปแล้วไล่มันขึ้นไป เดี๋ยวมันก็เป็นของเราหมดแหละโอโซนอยู่นี่นะ ให้โอโซนจับคนเดียวหมดเลยนี่
อุ้มเลย
รู้เปล่า
เร็วตามไป
เออ โอ้ตมเลิกแท้
กดท้องมันแรงๆ
เออ
กดท้องมันแรงๆเลย
เอา เอาใส่ เอออ่า เอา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  มาจับเอาจับเอา เอาขยับมาดิเอาตัวจับมันนะ แล้วมาลุกขึ้นนะ เดินมาเดินมา ขึ้นมา พอแล้ว เอาขึ้นมา พอแล้วลูกขึ้นมา โหเห็นอีกแล้วบ่
หันนี้หันนี้
เออเอาให้ได้เอาให้ได้ ดันขึ้นน้ำสะขึ้นน้ำ
ชน สะสะสะชน
เออสะขึ้นน้ำแล้วสละ ไปเทียงนา
ไปชนชนจะถือปะคุ
ไปดูผลประกอบการกัน เออ ไหนหน้าตาโซน <laughs> เด่นขี้ตมเสย อ่ะเทลง เทใส่เค้ก เอาโซนมาดูผลประกอบการไหมโซน เออ
เดี๋ยวพี่ไปเอาอีกที่เหลือมา
แน่นั่นด้วยซะ โอ้โซนบุฮอนเท้าบ่ เอาผลประกอบการโอโซนเป็นยังไงมาดูสิ เอาเทลงเทลง
ยิงจ่าเต่า
เอามาเหยียบดิ
ลืมนะ ร้อนหน้าจนแห้ง
ขึ้นมาน้ำเทใส่ตะวัน
หึ
น้ำมาเท เออ ได้อยู่ ข้อใหญ่